Mid-size scooter คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลือกไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟัง ต้องบอกว่าตลาดของ scooter คลาสกลางเป็น mid-size scooter เนี่ยในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่ามีการทำตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยแบรนด์ที่เป็นแบรนด์หลัก แต่วันนี้เนี่ยที่เรากลับมาทำคลิปที่จะเทียบให้ดูอีกทีนึง เราเคยทำคลิปไปแล้ว เทียบให้ดู 3 รุ่น 3โมเดลจาก 2 ยี่ห้อ แต่วันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด 5 โมเดลจาก 3 ยี่ห้อ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเทียบให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมเลือกไม่ได้ว่าในคลาสกลางที่เป็น mid-size scooter เนี่ยใน rate ราคาประมาณนี้เนี่ยผมควรจะเลือกรถอะไรพี่ ผมควรจะเหมาะกับรถแบบไหน หรือผมควรจะตัดสินใจยังไงดีพี่ จริง ๆ แล้วใน mid-size scooter เนี่ยตลาดบ้านเรายังคงมีอีก 2 แบรนด์ที่ยังทำตลาดอยู่คือ BMW กับ Suzuki แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีรถมาด้วย แล้วก็ราคาจำหน่าย MSRP ของ 2 รุ่นนั้นเนี่ยราคามันจะหลุดจากเจ้าพวกนี้ไปอีกนิดนึง ไม่นิดแหละก็พอสมควรเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยเรามีมาให้ดู 5 รุ่นเผื่อคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยผมเหมาะกับการใช้งานรถประเภทไหน ผมควรจะซื้อรถอะไรดีพี่ โดยผมจะเริ่มจากทางฝั่งของ Honda ก่อน ซึ่ง Honda ในคลาสนี้หรือว่า Mid Size Scooter ของเขามีให้เลือก 2 โมเดล นั่นก็คือเจ้า ADV 350 และ Forza 350 ซึ่งเราก็คุ้นหน้าค่าตามันเป็นอย่างดีแล้วเพราะ ADV นี่มันก็ออกมา 2 ปีได้แล้ว Forza นี่ก็อายุไล่ๆกันก็คือประมาณ 2 ปีนิดหน่อย ถามว่า Honda มีดีอะไรทำไมผมถึงต้องเลือก Honda พี่ Honda มีดีที่เขา reliable มาก เขาน่าเชื่อถือ เขาเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดบ้านเรามานาน เขามีราคาอะไหล่ที่ค่อนข้างจับต้องได้ เขา deserve อะไหล่คุณได้ค่อนข้างเร็ว มอบอะไหล่ให้คุณได้เร็ว แต่ Honda เองก็ในความเห็นผมสำหรับตัวผม ผมก็มองว่าเฮ้ยคุณภาพของของที่เขาให้มามันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าราคาที่เขาตั้งนะ เช่น 188,900 บาท คุณจะได้เจ้า ADV 350 อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าคนที่ดูคลิปจะรู้ว่าฉันเป็นชายไทยสูงเมตร78 ซึ่งเฉพาะเป็นชายไทยสูงเมตร78เนี่ย เขาดีไซน์รถเริ่มจาก ADV ก่อนแล้วกันนะเขาดีไซน์รถออกมาให้ใช้งานในรูปแบบของการเดินทางได้ ใช้งานในรูปแบบของ ถ้าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย และออกทริปบ้าง ADV 350 อาจจะตอบโจทย์คุณเพราะว่าด้วยท่านั่งด้วย handlebar ของเขาด้วยตำแหน่งการวางเท้าของเขา ซึ่งอย่างตัวส่วนตัวเองก็ใช้ ADV 350 อยู่ก็ต้องบอกว่าใน ไซส์รถประมาณนี้ก็คือเบาะประมาณนี้ท่านั่งประมาณนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วมัน comfort ในระดับหนึ่งเลย กับเครื่องยนต์ของเขาเป็น ESP Plus ปริมาตรกระบอกสูบ 330 กว่าๆเนี่ย ถามว่าพอใช้งานไหมในส่วนตัวผมไม่เคยทำเครื่องไม่เคยไล่เม็ดขูดชามอะไรเลยเพราะผมซื้อรถมาใช้งาน ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของ Honda ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็พอใช้งานแล้วในระดับหนึ่งเลยทีเดียว กับเจ้า ADV 350 ซึ่งอ่ะนี่คือนั่งให้ดูว่า ADV 350 ท่านนั่งแล้วมันจะประมาณนี้ทรงรถจะอยู่ประมาณนี้ แฮนด์ก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับคนที่สูงเมตร78ประมาณนี้ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเราก็รู้อยู่แล้วว่า Honda เป็นกุญแจรีโมทมานานแล้วก็จะมีสวิตช์ controller ให้ แล้วก็คุณก็จะมีเก๊ะซ้ายไว้ให้ใส่ของได้เล็กน้อยสำหรับเจ้า ADV ข้อดีของ ADV ข้อหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันเป็นรถที่ติดปี๊บเราไม่เขิน ติดปี๊บเราไม่เขินคืออะไร ถ้าเรามีกล่องหลังใบหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าทรงรถมันทำออกมาให้ติดปี๊บแล้วไม่เขินนั่นทำให้คุณจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้น อีกหนึ่งรุ่นจากทาง Honda ก็คือ Forza 350 Forza 350 เนี่ยจะใช้คำว่าเป็น street bike หน่อยละกัน เพราะว่าด้วยความที่ทรงรถของเขาท่านั่งของเขามันจะเป็นดูแบบ street อะ street กว่าเห็นเลย เมื่อกี้จะอยู่อย่างนี้นึกออกไหมอันนี้ท่านั่งก็จะอยู่แบบนี้ท่านี้เลย ทรงมันก็จะ street กว่า เห็นไหม floorboard หน้าของ ADV 350 กับ Forza 350 ก็ไม่เหมือนกัน floorboard หน้าของ Forza 350 เนี่ยในความเห็นส่วนตัวจะรู้สึกว่ามันกว้างกว่าทำให้มันนั่งสบายกว่า ถ้าเรื่องนั่งสบายเนี่ยผมยกให้ Forza เลย กับ Forza เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มียอดขายค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าอย่างลูกเล่นที่เขาให้มาบางอย่าง เช่น ชิลไฟฟ้า เรือนไมล์ที่ยังคงความเป็นแบบเป็นเข็มมีLCD ตรงกลาง เครื่องยนต์เหมือนกันก็คือ ESP Plus 330 กว่า cc เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกคือด้วยความที่เขาเป็น Honda คุณมันก็จะ reliable กว่า มันจะน่าเชื่อถือ มันจะนู่นนี่นั่นอะไรมันก็จะถูก เกสซ้ายเก็บของได้เหมือนกันนะ ก็ลึกอยู่พอสมควร กับกุญแจรีโมทที่เป็นกุญแจรีโมทเหมือนกัน ใต้เบาะใส่หมวกเต็มใบได้ 2 ใบ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสมบัติโดยส่วนตัวถ้าคุณเลือกรถที่จะซื้อไปใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ออกทริปบ้าง Forza 350 ก็ตอบโจทย์คุณได้เหมือนกันนะ กับราคาจำหน่ายที่ถูกกว่าเจ้า ADV เล็กน้อยที่ 179,000 บาท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Forza ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจจากทาง Honda xmax เนี่ยต้องบอกว่า ผมเป็นคนที่ชอบ xmax อย่างหนึ่งตรงไหนรู้ป่ะ Material เขารู้สึกว่าพรีเมียมมากทุกอย่างของ xmax จะรู้สึกว่าแบบ feel จับ feel touch feel กดหรือว่าปลอกมือทุกอย่างมันดูกระชับไปหมดเลย ซึ่งหลังจากที่ออกโมเดลใหม่ ก็คือเจ้า New xmax เนี่ย xmax นี่คือ Gen 2 แล้ว Gen แรกจะเป็นตัวจอไม่สีแล้วกัน ผมเรียกตัวจอไม่สีแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น Generation จอสี ผมชอบ xmax ตรงที่ xmax เนี่ยเป็นรถที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในส่วนของวัตถุดิบปุ่มกดต่างๆ มันดูพรีเมียมไปหมดเลยอะแล้วก็รู้สึกว่า ท่านั่งของ xmax หลังจากที่เขาเปลี่ยนโมเดลเนี่ยเบาะมีการปรับเล็กน้อยทำให้ท่านั่งของเขาเนี่ย กับคนที่สูงเมตร70บวกๆเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าท่านั่งเนี่ยมันเหลือเลย อันนี้แฮนด์อยู่ใน position ธรรมดานะ จริงๆ xmax เป็นรถที่ขยับแฮนด์เข้ามาให้ใกล้ตัวได้อีกหนึ่ง step โดยไม่ต้องเสียตังค์คือแกะแล้วก็ไขออกมาได้เลย ถ้าคนที่อยากนั่งสบายหน่อยแนะนำให้ขยับแฮนด์ถอยออกมา xmax มีคุณสมบัติอะไรที่คุณจะเลือก ถ้ากับสนนราคาจำหน่าย 191,100 ของเขา ต้องบอกว่า xmax เป็นรถที่มีราคาจำหน่ายสูงที่สุดในคลาสนี้ แต่ด้วยความที่วัสดุเขาดูพรีเมียมมาก แล้วก็มากับจอสี xmax ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นรถที่อยู่ในตลาดมานาน แล้วก็เราก็จะค่อนข้างทราบได้ว่าใน generation ใหม่ๆเนี่ยปัญหามันไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็ท่านั่งที่ผมชอบก็คือทุกคันที่ผมดูก็คือท่านั่ง ผมอยากให้คุณเห็นว่าคนที่สูงเท่านี้เวลานั่งแล้วจะเป็นยังไง อย่างผมสูง 178 พอเวลานั่งแล้วเนี่ย ยืดขาออกไปที่ floorboard หน้าเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่า มันนั่งสบาย มันไม่ต้องงอขาเยอะ โดยส่วนตัวแล้ว ADV 350 ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย เวลาเรายืดไปที่ floorboard หน้าเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้นิดนึง แต่ถ้าเกิดอย่างเจ้า Forza หรือ xmax เนี่ย เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรานั่งแล้วเรารู้สึกเหยียดขาแล้วสบาย เรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราหย่อนอิริยาบถแล้วเราสบาย เวลาเราปรับแฮนด์เข้าหาตัว กับ Forza ต้องบอกว่า xmax เนี่ยเมื่อก่อนเขากัดกับ Forza แบบว่าเป็นคู่แข่งกันมาก่อน แต่ก็อย่างที่บอกพอถึงจุดหนึ่งคนที่ชอบรถที่ดูซิ่งหน่อย ทรงซิ่งหน่อย material ดีหน่อย คนก็จะเลือก xmax ก็ต้องบอกว่าถ้าคนที่ใช้คำว่าอะไรอะ ชอบ Yamaha อยากได้รถใช้งาน mid class scooter ของ Yamaha ก็จะเป็นเจ้า xmax ใช้งานในเมืองโอเคนะ โดยส่วนตัวเคยใช้งานในเมืองแบบใช้งานแบบ daily use จริงจังเลยกับเจ้า generation แรก ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจาก generation ที่ 2 เท่าไหร่ เพราะว่า ปริมาตรกระบอกสูบเขายังคงเดิมก็คือ 292 ซีซีกับแรงม้าแรงบิดก็จะน้อยกว่าคนอื่นเล็กน้อย แต่ถามว่า ใช้ในกรณีที่ใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่า อืดจนถึงขั้นแบบเฮ้ยโหโดนเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนถ้าเกิดคุณเอาไปเชงกันเนี่ยอย่างที่บอก มันเคยมีคลิปที่ทำออกมาเชงกัน 3 4 5 รุ่นเนี่ย คือคุณถ้าเกิดคุณเอารถที่ CC น้อย แรงม้าน้อยแรงบิดน้อยกว่าไปเชงกับ CC ที่มันเอาไปแบกเขาอะนึกออกป่ะที่เป็นรถแบบ original เหมือนกันแน่นอนว่ามันก็ทำไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่ผม concern ก็คือคุณได้อะไรจากราคาที่คุณจ่ายพรีเมียมพอไหม material ดีหรือเปล่า อัตราเร่งเป็นยังไง จาก channel ของเราคุณจะไม่เคยเห็นผมพูดถึง top speed ของรถรุ่นไหนเลย เพราะผมรู้สึกว่าความคุ้มค่าของการซื้อรถคันหนึ่งมันไม่ใช่แค่ top speed ของรถรุ่นนั้น กับอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นตัวที่มาเขย่าตลาดเลยละกัน คือทุกคนแบบว่าเหมือนทุกคนกำลังนั่งจิบชา mingle กันอยู่ ไอ้นี่เหมือนถีบประตูเข้ามาเลย แล้วก็โผล่เข้ามาแล้วก็บอกว่านี่คือ Zontes 350d ผมชอบตัวนี้มาก เพราะถ้าคุณเห็นเนี่ย มันจะมาโทนเดียวกับรถ ของ xmax เลย Yamaha เลย มันคือรถ scooter คลาสกลางที่เป็นกึ่งซิ่งสปอร์ต ใช้งานได้เดินทางได้เหมือนกับ xmax เลย เหมือนกับที่ xmax เป็นเลย คุณจะเห็นได้ว่า จากความสูง 178 ของฉัน ฉันเคยทำรีวิวไปแล้วนะ กับเจ้า 350D แต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันจะบอกว่า ถ้าฉันต้องเลือก ฉันควรจะเลือกอะไร อย่างที่บอก 350D มาในราคาจำหน่ายหลังหักส่วนลดแล้วเหลือ 141,000 บาท แน่นอนว่าในตระกูลนี้ ไอ้นี่จะถูกที่สุดเลย แต่เป็นรถที่ได้ CC เต็มที่สุด และก็เทคโนโลยีที่ไม่ได้ต่างจากเจ้า 350e เลย นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็น windshield ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นจอสี TFT เหมือนยำรวมเอาของคนอื่นมารวมยำรวมกันนะนึกออกป่ะชิลไฟฟ้า Forza มีฉันก็มีจอสี xmax มีอีนี่ก็มี mirroring มือถืออีนี่ก็มี ซึ่งเป็น mirroring มือถือเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่การ ไม่ใช่ Road Sync ของ Honda ไม่ใช่ Y Connect ของ Yamaha นะ mirroring มือถือคือการ mirror มือถือตัวเองเข้าไปดู YouTube ได้ดู map จากมือถือตัวเองได้เลย ซึ่งนั่นก็เป็นของที่ Zontes ให้มา Zontes น่าสนใจยังไง Zontes น่าสนใจตรงที่ Zontes ใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นของ Bosch เกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ Zontes เป็นรถที่ให้ปริมาตรกระบอกสูบเต็มที่สุดในคลาสก็คือ 349 cc แรงม้าแรงบิดก็คือจะเต็มที่สุดในคลาสในราคาที่ถูกที่สุดอ่ะมาพูดถึงความนั่งสบาย อย่างที่นั่งให้ดูเมื่อกี้กับเจ้า xmax Dimension ของตัวรถเจ้า 350D จะแทบไม่ต่างจาก xmax เลย แต่ต้องบอกว่ามันจะเล็กกว่า xmax นิดนึง แต่มันจะใหญ่กว่า nmax นึกออกไหมฐานล้อสั้นกว่านิดนึง ก็คือมันจะอยู่กึ่งกลางเหมือน position ของมันอยู่กึ่งกลางระหว่าง NMAX กับ xmax มันจะเป็นรถที่ไซส์ประมาณนี้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คือดูเรื่องความนั่งสบาย เพราะว่าขนาดตัวรถมันดูเล็กกว่า แล้วมันจะนั่งสบายเหมือนกันไหม กับความสูง 178 ของฉัน ถ้าฉันนั่ง forward ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ลำบากนะ เพราะว่าก็ไม่ต้องงอขาเยอะเท่าไหร่ เผลอๆ ADV 350 ยังงอขาเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนั่ง middle ก็โอเค ก็รู้สึกว่าท่านั่งมันกระชับ เหมาะแก่การใช้งานในเมือง ถ้าคุณจะเลือก 350D ผมแนะนำว่า มันเป็นรถที่คุณจะใช้งานในเมืองออกต่างจังหวัดบ้าง บางครั้ง เพราะมันสามารถทำได้ด้วยเครื่องยนต์ที่ CC เต็มของมัน แต่จุดประสงค์ของมันคือมันคือรถ scooter ซิ่ง ที่ใช้งานในเมืองและดูจากทรงแล้วมันซิ่งแน่ๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบก็คือพวก เปิดเบาะไฟฟ้า เปิดถังน้ำมันไฟฟ้าของเขา มันจะเป็นแบบ เนี่ยมันเป็นไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ 350D แน่นอนว่าหลังจากที่เขาเป็นรถที่ตัวเล็กที่สุดในคลาสในบรรดาหมู่เพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ใต้เบาะของเขาเนี่ยเล็กที่สุดในคลาสไปด้วย นึกออกไหม3รุ่นแรกที่เรากล่าวมาถึงเนี่ยใต้เบาะใส่หมวกได้2ใบหมดเลย2ใบแบบเต็มใบนะ แต่ 350D เนี่ยถ้าคุณจะใส่หมวกเต็มใบเนี่ย คุณต้องคว่ำหมวกลง แล้วก็วางแล้วใส่ได้ใบเดียว เพราะว่าด้วย dimension ของตัวรถที่มีขนาดเล็กพอสมควรนั่นทำให้ ใต้เบาะเขาเก็บสัมภาระได้น้อย แต่เขาก็คิดมาแล้วเขาก็ให้ rack หลังเผื่อมาที่คุณจะติดกล่องเพิ่มเผื่อวันหนึ่งคุณมีสัมภาระเพิ่มเติม และรุ่นสุดท้ายคือ zontes 350e ในบรรดา 5 รุ่น ผมมองว่านี่คือ touring scooter ที่เป็น touring scooter จริงๆอะโอเค มันยังเป็นดูความแบบว่ามีเส้นสายความเป็นรถสปอร์ตอยู่บ้าง แต่ว่าด้วยความที่ตัวรถมัน dimension มันความกว้างเบาะมันคือมันใหญ่ ที่สุดแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเบาะ ไม่ว่าจะเป็น floorboard ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ารถแฮนด์บาร์แฮนด์ยกสูง windshield ทุกอย่างก็คือมันทำออกมาใหญ่ที่สุดในบรรดา 5 รุ่นที่เรามาเปรียบเทียบวันนี้ ใหญ่ที่สุดยังไง คุณดูดิความสูง 178 ของผมไม่ได้มีปัญหากับการนั่งเลย เหยียดเท้า เหยียดได้เกือบสุดขาด้วยซ้ำโดยที่หลังก็ชนหมอนเบาะก็ต้องบอกว่า ด้วย ดีไซน์ของเขาอะนะ อย่างที่บอกคือวันนี้เราก็จะมาแค่บอกคุณว่า ถ้าเกิดคุณชอบใช้งานแบบนี้คุณควรจะเลือกรถอะไร 350e เหมาะกับการเดินทางพอสมควร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น position แฮนด์ท่านั่งขนาด หรือว่าเก๊ะซ้ายขวาที่สามารถใส่โค้กขวดลิตรได้ คือมันออกแบบมาเพื่อการเดินทางอย่างแท้จริงคุณ แล้วก็ด้วยความที่เขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันทั้ง 2 รุ่นทั้ง 350D และ E เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจอสีที่mirroring มือถือได้ มีwindshield ไฟฟ้า ซึ่งก็ใช้ปลายนิ้วสัมผัสหมดเลย เปิดเบาะไฟฟ้า เปิดเก๊ะไฟฟ้า ความสะดวกสบายของการใช้งานจะเป็นแบบนั้น แต่ที่ผมชอบก็คือการนั่งสบายของเขา และเขาก็ยังเว้า floorboard ขออนุญาตนะเขาเว้า floorboard ในส่วนของตรงนี้ เพื่อที่ว่าเวลาคุณติดไฟแดง คุณจะได้เอาขาวางตรงนี้ เพราะรถมันใหญ่ มันกว้าง มันยาว แต่ถ้าเกิดคุณเว้าเขาเว้า floorboard ให้คุณ คุณจะเหยียบพื้นได้มากขึ้นแบบที่คุณเห็นตรงนี้ เห็นไหมว่าพักเท้าตรงพักเท้าเนี่ยเขาเหมือนขุดเว้าหลบเพื่อให้เรายืนถึงรถได้มากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้ zontes 350e เนี่ยออกแบบมาเพื่อการเดินทาง ถ้าชีวิตของคุณอยู่กับการเดินทาง ท่องเที่ยว ต้องใช้การชิลไฟฟ้า ชอบออกต่างจังหวัดมากกว่าอยู่ในเมือง การที่จะเลือก 350e ผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เพราะว่าราคาจำหน่ายหลังหักส่วนลดของเขาแล้วเหลือที่ 149,000 บาททำให้ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ใน range ที่ใกล้เคียงกับเจ้า 350D แล้วก็เป็น range ที่ต่ำสุด และหลังจากที่ผมพูดไปทั้งหมดแล้วใน Mid Size Scooter ถ้าคุณยังเลือกไม่ได้ แวะมาหาเรา เราจะให้คุณเลือกให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha Moto Square ที่จะเสิร์ฟ xmax ให้คุณ ไม่ว่าจะเป็น Honda M Drive ที่จะเสิร์ฟรถ Honda ให้คุณ และ zontes พระราม 5 ที่จะเสิร์ฟ zontes ทั้งหมด 2 รุ่นให้คุณ ทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้ มีรถให้ดูตัวเป็นๆนะ ถ้าคุณเลือกไม่ได้ แวะมาดูก่อน แวะมาเลือกก่อน นั่นคือเหตุผลและที่มาของการทำคลิปนี้ว่า Mid Size Scooter ถ้าเลือกไม่ได้เราควรจะเลือกอะไร สวัสดีครับ ผมบูม PlayfulRide
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆร่วมกันกดไลค์
อะไร
กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อทุกคนจะไม่พลาดการติดตามเรื่องราวดีๆคอนเทนต์ดีๆจาก PlayfulRide
มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามัน จนเกินไปเพราะว่า
พร้อมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา PlayfulRide
สามสีที่มีให้เลือก
ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ